สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ทาเจริญพานิชเลขที่เก้ารับบทเป็นท้าวแสนปมค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนางสาวแซ่เลียนเลขที่หกรับบทเป็นพระธิดาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยาขวัญเพชร เลขที่ ยี่สิบสอง รับบทเป็นเจ้าเมืองใจตึงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวิชาภาเพชรพลอยงามเลขที่สิบเจ็ดรับบทเป็นนางข้าหลวงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรัชพรพัชราเลขที่ ยี่สิบห้า รับบทเป็นชาวบ้าน หนูชื่อเด็กหญิงอลิชาเหลืองเมืองเลขที่ ยี่สิบสาม รับบทเป็นทูตแห่งกรุงศรีอยุธยา
นั่นท้าวแสนปมนี่ คนที่เกิดมามีปมเต็มตัวน่าสงสารแฮะ แต่ก็แปลกใจนะ ได้ยินว่าเขาปลูกพืชอะไรก็งอกงามดี คนในเมืองนี้ต้องพึ่งผลผลิตจากเขา
ชาวเมืองของเราทุกคนล้วนมีค่าต่อแผ่นดิน ขอให้ดูแลกันให้ดี
น่าแปลกนัก ข้าวของเขาดูสมบูรณ์กว่าเมืองที่อื่นจริงๆ
ท่านหญิง หากต้องการพิสูจน์ก็ลองทดสอบเขาดูสิเพคะ
ปิง
เราได้ยินมาว่าผลผลิตของเจ้าดี เราอยากรู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ข้าพเจ้าขอคงด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้มีอาคมใดๆ ข้าน้อยขอให้พระองค์โปรดเมตตา
เช่นนั้นเราจะให้เจ้าปลูกพืชตรงนี้
หากงอกงามจริงๆ
เราจะยอมรับว่าเจ้ามีพรสวรรค์
มหัศจรรย์ สมแล้วที่เจ้ามีพรสวรรค์ด้านเกษตรกรรม
ฉันอยากรู้ความจริงของเขาจริงๆเลย โห ล่ำบึกมากเลย นี่มันพ่อหนุ่มรูปงามนี่นา
โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จ ปวดขาแล้วเนี่ย
พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชสาสน์แจ้งว่า เมืองไตรตรึงสมควรมีผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ดังนั้นเราขอแต่งตั้งท้าวแสนปมเป็นเจ้าเมืองแห่งนี้
ข้าพเจ้าจะดูแลเมืองนี้ด้วยความซื่อสัตย์และตั้งมั่นในคุณธรรม